ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ สนามบินภูเก็ตค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวทะเลค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงค่ะ ฝนเพิ่งตกไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวค่ะ พอดีเพราะว่าผู้เช่ารถของ Avis Thailand ไปนะคะทุกคน ก็เข้าไปจองออนไลน์เลยค่ะ ซึ่งตอนที่วันหกร้อยกว่าบาทนะคะ พู่ไม่ได้จองค่ะ พู่มาจองวันที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ซึ่งก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาเช่ารถที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าจองผ่าน Avis นะคะ ถ้าเจอราคาถูกก็ให้จองเลยค่ะทุกคน เพราะไม่งั้นจะได้ราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทแบบพู่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ พู่ซื้อประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ก็คือเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ก็คือซื้อความสบายใจนะคะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุค่ะ เราก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าประกันชั้นหนึ่งนะคะ จะไม่คุ้มครองอยู่ สาม อย่างค่ะ ก็คือยางรถยนต์ กระจก แล้วก็กุญแจค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่เคาน์เตอร์ Avis Thailand นะคะ แล้วก็โดยเอาเอกสารไป สาม อย่างค่ะ ก็คือบัตรประชาชน ใบขับขี่รถยนต์นะคะ แล้วก็บัตรเครดิตค่ะ โดยจะต้องรูดบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เคาน์เตอร์กันเลยค่ะทุกคน
จอง
นี่จ้า ถึงแล้วจ้า เคาน์เตอร์ Avis Thailand นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราติดต่อที่เคาน์เตอร์ทำเรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะ
จองมามีประกันรวมแล้วนะคะ จะมีประกันอุบัติเหตุตัวรถลอยรอบคันประกันส่วนบุคคลค่ะ
เอ่อสิบเก้าวันเสาร์
ประกันรถหายมีให้แล้วนะคะ
พฤหัสศุกร์เสาร์ใช่
ตัวนี้จะไม่รวมคนขับเสริมนะคะ ไม่รวมเอ่อ
ห้าร้อยใช่ไหม
เหมาน้ำมันนะคะ
อ่าห้าร้อยให้มันตรงกัน
ค่าค่ารับเต็มถังคืนกลับเต็มถังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อืม
โอ้
โอเค
ค่ะ
มันวันมันจะรู้สึกมันสลับสลับ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเซ็นหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ขอลายเซ็นเหมือนบัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ
ครับใช่
ของลูกค้าคืนรถวันที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้สามารถใช้เลทฟรีได้สี่ชั่วโมงจากเวลาที่รับรถนะคะ
แอดไดเวอร์ไง เลยต้อง
ขอบคุณค่ะ Avis Thailand นะคะ ค่ะ เราก็รับรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปเราเช่ารถยาริสเครื่องพันสองไว้นะคะ แต่ว่ายาริสหมด เขาเลยอัปเกรดให้เราเป็น Honda City นะคะ เครื่องพันห้าค่ะทุกคน แล้วก็ตอนคืนรถนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง แล้วก็มาคืนที่สนามบินภูเก็ตค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเองนะคะ ส่วนค่ามัดจำที่มัดจำไว้ แปดพัน บาท โดยหักวงเงินเครดิตนะคะ อย่างพู่ตอนแรกก็กังวลมากเลยค่ะ กลัวว่าจะไม่ได้คืน แต่หลังจากคืนรถแล้วกลับมา สิบสี่ วันก็ได้วงเงินคืนมาในบัตรเครดิตค่ะ ได้เวลาพาทุกคนเที่ยวทะเลภูเก็ตแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หาดสุรินทร์ค่ะ เนื่องจากว่าพอเรามาถึงนะคะ ถึงที่สนามบินภูเก็ตปุ๊บฝนตกค่ะ พู่ก็เลยโทรไปถามเรือ ที่เช่าตกหมึกไว้ว่าพี่วันนี้เรือออกได้ไหมคะ เขาบอกว่าอ๋อน้องวันนี้มันมีคลื่นเรือออกไม่ได้ค่ะ สรุปเราก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นว่าวันนี้เราจะมาเที่ยวหาดของภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดสุรินทร์ค่ะ บรรยากาศก็แบบว้าวสวยงามมากเลยนะคะทุกคนแหมอ่ามีเรือเจ็ตสกีด้วยนะคะอ่า
แล้วก็มีเต็นท์ผ้าใบด้วยค่ะ เราก็จองเต็นท์ผ้าใบกันนะคะ ปกติ เก้าอี้ละหนึ่งร้อยค่ะ
แต่เขาก็ลดให้เรานะคะสามคนเหลือสองร้อยค่ะ เราก็เลยสั่งอาหารอุดหนุนเขาค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีฝรั่งมาเที่ยวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เราเที่ยวไล่ลงมาค่ะ อยู่ที่หาดกำมะลาค่ะ แต่หาดกำมะลานะคะ หาดจะตื้นกว่าค่ะ แล้วก็น้ำจะไม่สีสวยแล้วก็ใสเท่าหาดสุรินทร์ค่ะทุกคนที่นี่ป่าตอง
ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาคึกคักแล้วค่ะ ก็ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยละกันนะคะทุกคน แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย